สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I Win - Official สมศักดิ์ศรีท่านประธาน คิลิยัน เอ็มบัปเป้ เจียนเงินเทคโอเวอร์ทีมฟุตบอล คิลิยัน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงทีม realmadrid พังงาดเป็นเจ้าของทีมลูกหนังอย่างเต็มตัว หลังเจียดเงินเทคโอเวอร์สโมสรกองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ็มบัปเป้ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสหลังหมดสัญญา และหันมาค้าแข่งกับ realmadrid ทีมแชมป์ลาลิกาสเปนพร้อมรับค่าแรงก้อนโตที่สูงที่สุดในรั้วของเบอร์นาบิว มีการเปิดเผยว่าสตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีรับทรัพย์จากราชันชุดขาวเข้ากระเป๋าปีละ สิบห้า ล้านยูโรหรือราว หกร้อย ล้านบาท ถึงแม้จะน้อยกว่าสมัยที่ค้าแข่งกับ เป เอสเช แต่เขานั้นก็ได้ค่าลงน้ำหมึกจากต้นสังกัดใหม่เป็นโบนัสสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือราว สี่พัน ล้านบาท โดยกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เลอปารีเซียงสื่อเมืองน้ำหอมได้เผยว่า เอ็มบัปเป้นั้นได้กลายเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลในวัยเบญจเพสแล้ว หลังจ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านยูโรหรือราว แปดร้อย ล้านบาท เทคโอเวอร์สโมสรกอง ซึ่งทำให้เขานั้นได้ถือครองหุ้นก้อนโตที่สุดของทีม และสื่อเจ้าดังกล่าวยังกล่าวเสริมอีกว่าเหตุผลที่เอ็มบัปเป้นั้นได้เลือกซื้อทีมกองก็อาจจะเป็นเพราะเขานั้นเกือบได้ค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้ในวัยเด็กตามที่ครอบครัวเล็งเห็นว่ามีความเหมาะสมสำหรับนักเตะวัยเยาว์ แต่สุดท้ายนั้นสัญญาก็เป็นอันล่มหลังจากทีมกองนั้นได้ตกลงจากลีกเอิงฝรั่งเศส และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ